เพราะกล่าวกันว่าไม่ว่าจะเป็นโมบายเสียงเหล็กกระทบกันเสียงกระดิ่งโลหะ เสียงระฆังติดยังไงให้มันสลายพลังร้ายแล้วต้อนรับสิ่งดีๆ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรอีกแล้ว เสียงระฆัง อันนี้มีความสำคัญ คนที่ชอบติดอะไรกันเยอะแยะเยอะแยะแล้วนะครับติดยังไงให้มันสลายพลังร้ายแล้วต้อนรับสิ่งดีๆเพราะกล่าวกันว่าไม่ว่าจะเป็นโมบายเสียงเหล็กกระทบกันเสียงกระดิ่งโลหะมาสองกรณี กรณีหนึ่งขจัดเพศภัยร้าย กรณีที่สองเรียกทรัพย์สินเข้าบ้าน เพราะทองคำนั้นความหมายนั้นอยู่ในทางฮวงจุ้ยการแขวนกระดิ่งโลหะ ควรแขวนอยู่นอกบ้าน ถ้าเป็นหน้าต่างก็ริมนอกเพราะ ใช้ลมธรรมชาติ นะลมธรรมชาติสำคัญที่สุดนะครับเพราะกระแสความร่ำรวยนั้นหรือความร้ายกาจนั้นมันมาจากธรรมชาติเช่นเราแขวนกระดิ่งอยู่ตรงหน้าต่าง พอภูตผีปีศาจผ่านมามันเหมือนกับมากันลม กระทบเสียงดังกริ้งกริ้งบาดหูภูตผีปีศาจก็หนีไป แต่ตัวกระดิ่งโลหะถ้าคุณได้กระดิ่ง4เส้นกับ9เส้นกระทบกัน ยิ่งส่งผล คำว่าธาตุทองเงินทองจะไหลมาเทมาดังนั้นวันนี้ผมพูดถึงการแขวน ถึงคุณจะแขวนรอบบ้านแต่ขอให้อยู่ข้างนอก อย่ามาอยู่ข้างในนะตัวนี้ขจัดปัญหาและดึงโชคลาภการร่ำรวยเข้ามาในบ้านลองติดดูครับนะความเป็นอยู่คุณก็จะดีขึ้นโชคดีมีความสุขครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ